ก่อนว่าพรีเมียมไหม ท่านท่านเมตตานะคะ ถือว่าสวนเรานี้ได้รับเกียรติ
ไอ้จันจันบุรีเขาก็เอามาถวายหลายเนี่ย ไฟก็
เอาหน่อยเอาหน่อย
สวัสดีหน่อย มันแซ่บพูด
แซ่บพูด
สมไอ้มีหน้าเขาถึงแนะนำมา เกษตร
นี่น่าเกษตรจังหวัดซึ่งนักแนะนำมาวันนี้
เกษตร
แม่บ้าน ที่ลายเลยบอกว่ามาจากไหน
ฟังเสียงจะเป็นยังไงครับ
เสียงมันจะทุ้มๆครับ
อันนี้อันนี้อ่อนหรือเละเนี่ยตัวนี้อ่อน
กรอบนอกนุ่มในครับ
กรอบนอกนุ่มในครับ
ใช่ครับถ้าเป็นลูกดิบมันจะ เสียงมันจะแน่นๆนิดนึง มันจะเสียงมันเสียงมันต่างกันครับ
เสียงมันต่างกันเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยครับ
เอามาเป็นรักษา
ได้ค่ะเดี๋ยวกล่องไป
จุดสาม คูณ เก้าสิบสี่ มันกรอบนอกนุ่มในเนี่ยมันจะยากเลยค่ะ
มันผ่านมัน
ตัวนี้แล้วตัวแสบเนาะ
อันนี้ค่ะนี่นี่
เหมือนคนยิ้มเลยยิ้มทั้งคนยิ้มทั้งทุเรียน
ค่ะสวนอิงคารนะคะก็ปลูกทั้งหมดทุเรียน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ต้น แล้วทำไมเราถึงตั้งว่าสวนอิงคารออร์แกนิก คำว่าอิงคารเป็นชื่อหลานสาวแต่คำว่าออร์แกนิกคือเรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นอยากให้ทำสวนปลอดสารเคมีแนวคิดของเราทำอย่างไรตัวเองซึ่งจะได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อทำออร์แกนิกเพื่อทำเป็นต้นแบบเพื่อนำร่องนะคะในปัจจุบันนี้ที่เราทำเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงาะและมังคุดแต่ส่วนทุเรียนนี่เรามีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ อีกไม่เกินห้าปีนะคะก็จะได้ทานทุเรียนปลอดสารเคมีเป็นทุเรียนภูเขาไฟที่อร่อยที่สุดค่ะ
ก็ วันนี้มีโอกาสได้มา สวนทุเรียนแล้วก็ญาติโยม ท่านก็ได้จัด ทุเรียนถวาย ให้ฉัน ก็รสชาติอร่อยมาก ทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษ สมกับ ที่มีชื่อเสียงอร่อยกรอบดี ฉะนั้นก็ฝาก พี่น้องญาติโยมพ่อค้า แม่ขายแล้วก็ทางเจ้าของสวนด้วยให้รักษาคุณภาพ ให้รักษาคุณภาพให้อยู่ที่อ่อนๆก็อย่าเพิ่ง ตัดออกไปให้ดูแลให้ทั่วถึงเพื่อเป็นการรักษา ชื่อเสียงของทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษ